Hello and welcome to Fire Rescue Academy. First for all, I need
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 2 ที่อยู่ที่ยะโฮร์บาห์รู วันนี้ก็ตรงกับวันเกิดปอนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามเป้าหมายนะคะ ก็คือเลโก้แลนด์แล้วก็ book xcess ตอนเช้านะคะ Citrus Hotel เนี่ยเขาก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะลายอาหารเนี่ยก็จะคล้ายๆอาหารของไทยเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เรียก Grab ที่จะไปเลโก้แลนด์นะคะสำหรับการเดินทางที่ยะโฮร์บาห์รูนะคะ ก็จะใช้ Grab เป็นหลักนะคะ แล้วราคา Grab ก็ถูกมากนะคะ อย่างปอนเรียกจากโรงแรมไปเลโก้แลนด์นะคะ น่าจะระยะทางประมาณ 23 โลก็ประมาณ 23 ริงกิตก็คูณ 8 ไปนะคะอยู่ที่ประมาณ 100 กว่าบาท ซึ่งถ้าในประเทศไทยนะ 20 กว่าโลคือไม่ได้ 100 กว่าบาทแน่นอนนะคะ แล้วปอนก็ถึงเลโก้แลนด์แล้วนะคะ จะบอกว่ามันค่อนข้างเงียบ Grab เนี่ยเขาก็จะมา drop เราบริเวณที่จุดรอรถนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะมีประตูหนึ่งประตูนะคะ ซึ่งก็จะเป็นประตูที่เขาตรวจกระเป๋าเรานั่นเองนะคะสำหรับโซนของ Legoland นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 โซนเนาะก็คือมี Sea Life มีโซนสวนน้ำมีโซนสวนสนุก แล้วก็มีที่เป็นโรงแรมของ Legoland เลยนะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราเนี่ยจะพักที่โรงแรมของ Legoland แต่ว่าห้องนึงเนี่ยมันนอนประมาณ 5-6 คนเนาะแล้วก็ราคาโรงแรมเนี่ยอยู่ที่ประมาณน่าจะถึงหมื่นอยู่นะคะ อันนี้นะคะเข้ามาใน Legoland แล้วความน่ารักนะคะก็คือทุกๆอย่างเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยเลโก้เนาะแล้วก็ ส่วนใหญ่คนที่มาเนี่ยก็จะเป็นเด็กๆมากับผู้ปกครองนะคะ อันนี้เข้าไปก็เป็นจังหวะดีพอดีนะคะ ที่เขามีโชว์แบบเลโก้แลนด์นะคะ จะบอกว่าตัวมาสคอตเนี่ยเขาก็ไม่ได้กรีดกรอกนะคะ ก็ดูน่ารักดีนะคะ แต่ว่า อาจจะดูแบบเหมาะกับเด็กๆมากกว่าเนาะ แล้วก็เครื่องเล่นนี้นะคะ จะเป็นเหมือนแบบเรือน้ำเนาะ จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นเครื่องเล่นที่สนุกที่สุดที่อยู่ในเลโก้แลนด์แล้วนะคะ ก็จะแบบเป็น feel แบบขับไปแล้วก็ยิงน้ำใส่กันอะไรประมาณนั้นนะคะ มีความเปียกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพอรับได้ และถามว่าคิวเยอะไหมในแต่ละเครื่องเล่นนะคะ จะบอกว่าไม่ต้องรอเลยแทบจะไม่ต้องรอนะคะ ได้ขึ้นเลยทันทีนะคะ อย่างอันเนี้ยก็คือมีแค่ปอนกับพี่บอลเล่นนะคะ เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรเป็นถ้วยๆแล้วก็เหมือนกลิ้งๆไปกลิ้งๆมาแค่นั้นเองนะคะ หลังจากนั้นก็เข้าไปในโซนตรงเนี้ยนะคะ เขาก็จะมีให้เราต่อเลโก้ฟรีนะคะ อากาศนะคะจะค่อนข้างร้อนเนาะก็แอบมาพักที่นี่นะคะ แล้วก็มา create เลโก้นะคะ ปอนกับพี่บอลก็นั่งไปเกือบประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนด้วย แล้วก็มันก็เพลินด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ออกมาเล่นเป็นเหมือนรถไฟ ถ้าเทียบกับประเทศไทยก็เป็นคุณหนูลมกดนะคะ อันนี้ก็เด็กเล่นได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้เหมือนกัน หลังจากนั้นนะคะปอนก็มาทานอาหารนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุด food court เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแบบญี่ปุ่นนะคะ ตกชามละประมาณ300กว่าบาท แล้วก็มาเล่นเครื่องเล่น อันนี้ก็เหมือนเหมาะกับเด็กๆเหมือนกันเนาะ เป็นเหมือนแบบเรือบินนะคะ จริงๆ ผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบความหวาดเสียวนะมาสวนสนุกเนี้ยถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะปอนก็รู้สึกว่าโอเคปอนเล่นได้เกือบทุกเครื่องเล่นเลยแล้วก็ค่อนข้างคุ้มนะคะ หลังจากนั้นนะคะปอนก็เข้าไปในโรงละครเลโก้แลนด์นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยเนาะมันแบบสวยแล้วก็ดูแบบน่ารักตะมุตะมินะคะ ซึ่งระหว่างนั่งชมละครไปเนี่ยก็ประมาณ4โมงเย็นแล้วฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ หลังจากนั้นปอนก็นั่ง Grab ไปที่ Sunway นะคะสำหรับ Sunway คืออะไรนะคะ Sunway ก็เหมือนแบบเป็น community นะคะ มีทั้งห้างฟิตเนสซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็มีเป็น library นะคะ ซึ่งเนี่ยปอนเนี่ยมาห้องสมุดก็คือตรงเนี้ยเขาก็จะขายหนังสือด้วย แล้วก็เราสามารถอ่านได้นะคะ ตัวของ Book Access นะคะ อย่างที่บอกก็คือมันเป็นแลนด์มาร์คตรงกลางเนาะ เป็นชั้นหนังสือวางสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้ ทั้งหมดนี้นะคะปอนใช้เวลาถึงประมาณ5โมงครึ่งนะคะ แล้วก็เรียก Grab จาก Book Access กลับไปที่โรงแรมนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าริงกิตนะคะ จาก Legoland ไป Book Access เนี่ยประมาณ 2-3 โลเนาะ แต่ว่าราคาสูงขึ้นประมาณ 10 กว่าริงกิตเลย เพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนไทยในการเลือกนะคะ เนื่องจากฝนมันก็ตกด้วย หลังจากถึงโรงแรมนะคะ ปอนก็ไปพักที่โรงแรมสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ออกมาที่ City Square นะคะ เพื่อที่จะมาซื้อของฝากค่ะสำหรับของฝากที่นี่นะคะ ก็จะเป็นป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นยูเลกานะคะ ก็จะมีหลากหลายรสชาติเลยมากกว่า 20 กว่ารสชาติเลยนะคะ มีทั้งแบบแพ็คแล้วก็เป็นกระป๋องนะคะ อยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 100 กว่าบาทไทยนะคะ และด้วยความที่ปอนเดินผ่านร้านเบเกอร์เนี่ยหลายครั้งแล้วนะคะ ปอนก็เลยว่าปอนเนี่ยจะซื้อชิมนะคะ ชิ้นละประมาณ 200 กว่าบาทไทยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยปอนก็เก็บไว้กินตอนเช้านะคะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆอิ่มมาก แล้วเราก็ลงไปชั้นใต้ดินนะคะ เพื่อที่จะไปกินร้าน Oriental Kopi นะคะสำหรับ Oriental Kopi เนี่ยเหมือนจะเป็นร้านที่เขาได้รับรางวัลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนมปังนะคะที่เขา recommend เนาะตัวขนมปังเนี่ยเขาก็จะออกหวานๆนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเอาเนยเนี่ยสอดเข้าไปในขนมปังนะคะ มันก็จะมีความหวานแล้วก็ความมันเค็มนะคะ แล้วก็ราดนมลงไปนะคะ จะบอกว่าสิ่งเนี้ยคือปอนกินคนเดียวหมดเลยนะ อร่อยมากสำหรับเมนูที่ปอนเลือกสั่งนะคะ จะเป็นข้าวมันไก่คืออยากรู้ว่า feel มันแตกต่างจากสิงคโปร์ไหมนะคะ ก็สรุปก็คือรสชาติคล้ายๆกันเลยนะคะ ลักษณะข้าวมันไก่ก็คล้ายๆกันนะคะ
จริงๆ
เราทานไปเยอะมากๆนะคะ มีทั้งถูกปากแล้วก็ไม่ถูกปากนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ หมดไปประมาณ 700-800 กว่าบาทไทยค่ะ